กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟวัดไทยใหญ่นะครับอำเภอไทยเจริญนะครับอ่ะ จังหวัดยโสธรนะครับก็คืออ่าเทศบาลไทยเจริญนั่นเองนะครับจุดอยู่วัดไทยเจริญนะครับ หรือวัดภูภูก่อยนั่นละมั้ง อ่ะบั้งที่หนึ่งนะครับลำดวนทองแตกนะครับผมแตกคาฐานจาวนะครับผม <laughs> บ่ได้บ่เสียนะครับแลนนี้บังไฟแตกกันแซวสะอยู่นะครับผมบุ้ยว่าปานได้ไปเองนะครับบั้งที่สองเทพไทยแลนด์นะครับว้าวนะครับสามร้อยสิบคะแนนนะครับผมลุงหลอดเล่งไว้อยู่เด้อว่าเทพไทยแลนด์คิดไว้ในใจนะครับผม <laughs> มันเป็นตะพาน <laughs> เทพไทยแลนด์ <laughs> คันใส่ถือเทพเข้าไปนี่บ่ธรรมดานะครับผมแสดงว่าขักของเพิ่นนะครับผม <laughs> บั้งที่สามนะครับสายสัมพันธ์บึงหมอกนะครับสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้ยสงสัยไรจำดินครับบั้งที่สี่อบตน้ำค่ำนะครับหายจาวนะครับบั้งที่ห้าเพชรน้ำงามมัดเด่นลุงหลอดสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับหวานเจี๊ยบอุ้ย <laughs> คุยในจักหน่อยนะครับบังไฟเขาบังแรกครับ บั้งที่หกเทพสิรินะครับผมสามร้อยสามสิบห้าคะแนนจาวครับบั้งไฟเทพสิริก็เป็นบั้งไฟเก่งอยู่นะครับหลังๆมานี่นะครับผม บั้งที่เจ็ด นครตาวนะครับบวกแอดเทวดาโอ้ ลุงหลอดบ่ฮู้นะครับว่านครตาวคือแอดนะครับผมเพิ่นบวกแอดเทวดาให้นะครับสามร้อยเก้าสิบคะแนนจาวนะครับโอ้ยขนาดได้สามร้อยเก้าสิบแทนที่สิได้กินจาวเสยนะครับผมบั้งที่แปดนะครับผม น้ำตาเสี้ยนยังเจ็บปิ่ม <laughs> สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะครับผมจังสี่บ่แม่นน้ำตาเสี้ยนยังครับจังสี่น้ำตาเสี้ยนไหลนะครับผม <laughs> สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่เก้านะครับคำไพทะลุฟ้าไปหาเธอมัดเด็ดลุงหลอดหวานเจี๊ยบนะครับสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับมัดเด็ดอีกบั้งหนึ่งของลุงหลอดนะครับหนุ่มกทมอาวเถียนนะครับผมสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนหวานเจี๊ยบนะครับอุ้ยของไปลุงหลอดเข่าตะพื้นตะพื้เลยนะครับผมเห็ดน้ำงามกับเข่านะครับผมอ่ะ ไอ้คำไพทะลุฟ้ากับเข่านะครับหนุ่มกทมกับเข่านะครับผมหวานจ่วยเลยนะครับบายเข่าเลยนะครับบั้งที่สิบเอ็ด ตำนานคำซาการสั่งครับสี่ร้อยห้าคะแนนนะครับปาดมาแต่ใส่อีกนะครับตำนานคำซาการสั่งครับสี่ร้อยห้าคะแนนเลยที่เดียวเชียวนะครับแล้วก็บั้งสุดท้ายนะครับบั้งที่สิบสองเสี่ยงเมียงนะครับขึ้นชื่อว่าเสี่ยงเมียงแต่บวกแอดเทวดาปาติโทสี่ร้อยสิบคะแนนจาวนะครับผมปาด เพิ่นสิลากยาวจังใดจังสิไปถึงเพียงเอ่อ เจ็ดสิบ สิบวิอย่างสิบ่ฮะหรือหกสิบ สิบวินะ มันจะข้ามไปจนจาวได้นะครับผมโอ้โหเก่งๆของเพิ่นนะครับ จาวเสยนะครับ สี่ร้อยสิบ บริกินนะครับแอดเทวดาราคาสูงเหลือเกินนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ